ก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เสนอมาทำให้ดูนะครับ ไม่ใช่เสนอ ไม่ใช่สอนนะครับ เพียงแต่ว่ามาทำให้ดูนะครับว่าการพันมอเตอร์บัสเลสพันยังไงนะครับ เท่าที่ผมไปหามาก็ไม่เคยมีใครบอกละเอียดนะ แต่ทีนี้ผมจะบอกละเอียดเลย ในคลิปนี้ผมจะบอกละเอียดเลยนะครับ ทุกขั้นตอนเลยในการพันนี่นะครับ อันนี้ผมพันมาแล้ว8รอบนะครับ ผมพันไปแล้ว8รอบ เป็น ผมพันไปแล้ว8รอบเอาลวดเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็วนมาด้านนี้นะครับ พันวนมาด้านนี้ แล้วทีนี้พอได้8รอบปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งนี่ครับ ที่เรานั่นมา เราก็ต้อง ขาออกมานี่นะครับ ก็พันอ้อมมา พันอ้อมมา มาลงฝั่งตรงข้ามนะครับ ทีนี้เราก็ต้องพัน กลับด้านกันนะครับ อันนี้พันไปด้านนี้ใช่ไหมครับ พันไปด้านนี้ปึ๊บ ทีนี้เราก็ต้องพันกลับมาด้านนี้นะครับ ทีนี้ พันมาด้านนี้นะครับ ทีนี้พันอ้อมไปด้านนี้ ก็จะเอาลวด ลงฝั่งนี้นะครับ ลวดลงฝั่งนี้ ก็ลงไปเลยครับ ลวดข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ชึบ ก็พันลงไป8รอบเหมือนกันนะครับอ้อมมาด้านนี้ก็พัน8รอบเหมือนกัน1 2รอบนะครับ2รอบพันไปด้านนี้นะครับ2รอบแล้วก็3รอบนะครับ3รอบแล้วรอบที่4แล้วนะครับ รอบที่4รอบที่4ก็4รอบนะครับ4รอบ รอบที่5แล้วนะครับ5รอบนะครับ5รอบแล้วนะครับ โอ้5รอบแล้วก็6รอบนะครับ6รอบ ได้6รอบแล้ว ที่นับไม่ใช่อะไรนะครับ กันหลงด้วย6รอบแล้วก็รอบที่7นะครับ รอบที่7รอบที่7 7รอบนะครับ7รอบแล้วก็8รอบนะครับ8รอบ ได้8รอบแล้วนะครับ ก็ครบสมบูรณ์แล้วครับ8รอบแล้ว ทีนี้ ก็จะมาเช็คดูก่อนนะครับ เช็คดูก่อนว่าเรา พันถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าปกติ ฝั่งตรงข้ามกัน เวลาสร้างสนามแม่เหล็ก มันต้องกลับกันนะครับสมมติว่าตัวนี้ พันปุ๊บเราปล่อยไฟเข้า ก็ใช้แม่เหล็กตัวนี้นะครับทำ mark ไว้อย่างนี้ เอามาไว้ไม่ให้มันติดนะครับไว้อย่างนี้ถ้าเราปล่อยไฟเข้าปุ๊บ จะมีแค่สองอย่างนะครับดึงกับดัน ถ้าดึงปุ๊บ มันจะฝืนมือเข้านิดนึงนะครับเพราะว่าขดลวดไม่ใหญ่ แต่เราก็ใช้นั่นดูแค่นี้ก็พอรู้ครับเราปล่อยไฟเข้าปุ๊บมันก็จะดูดมาหรือไม่ก็ผลักออกไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ผลัก ตัวนี้มันต้องเป็นตัวดูดนะครับมันถึงจะทำงานได้ ถ้าผลักกับผลักเหมือนกันไม่ได้ดูดกับดูดเหมือนกันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า แม่เหล็กมันจะมีขั้วเหนือใต้ใช่ไหมล่ะ เวลาสมมุติว่าตัวนี้ดูดมาแล้ว ตัวนี้ดูดมาแล้ว ดูดกับ ขั้วแม่เหล็กที่ผลักตัวนี้เนี่ยคือขั้วผลักใช่ไหมตัวนี้ก็คือขั้วดูด ผลักกับดูดมันจะกลายเป็นดูดกันนะครับตัวนี้ผลักมาแต่ตัวนี้ก็ดูดมา แต่ทีนี้ด้านนี้เป็นผลักมาแล้วด้านนี้ต้องเป็นดูดนะครับ เป็นดูดทีนี้ถ้าตัวนี้ มันเป็นดูดเหมือนกัน มันก็ทำงานไม่ได้นะครับมันจะดันกัน เพราะฉะนั้น แม่เหล็ก เกิดสนามตรงนี้ต้องดูด ดูดตัวนี้ก็ต้องดันนะครับหรือว่าตัวนี้ดันตัวนี้ก็ต้องดูด จะทดสอบได้ยังไงก็ต้องปล่อยไฟเข้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปอกสายไฟแป๊บหนึ่งนะครับปอกทองแดงแป๊บหนึ่งขูดขูดหน่อย นี่นะครับ พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็เอาไฟ9 โวลต์นะครับเอาไฟ9 โวลต์พอ ถ้ามากไปเดี๋ยวขดลวดจะไหม้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีความถี่นะครับเราเอาแบบ เมนนวลเลย นี่นะครับเอาคีบขั้วบวกคีบไว้อย่างนี้ แล้วทีนี้ ก็เอาแตะอย่างนี้ครับ ไม่อย่าไปจี้นานนะครับ เดี๋ยวขดลวดมันจะไหม้ ทีนี้ก็แม่เหล็กมาครับ นี่ ทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนี่ ทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว ตอนนี้ผมจี้ดูนะครับ คอยดูนะครับแม่เหล็กมันจะไปทางไหนนะครับ ได้ยินเสียงไหม ดูสิครับดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแม่เหล็กไหม เห็นแม่เหล็กไหมครับแม่เหล็กมันดันนะครับตัวนี้ มันดัน เรารู้แล้วว่ามันดันทีนี้ มาเช็คฝั่งตรงข้ามต้องเป็นดูดนะครับ ถ้าดันด้วยกันต้องพันใหม่นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นดูดนะครับสังเกตดูจะดูดออกนะครับดูดเข้านะครับ นะครับเห็นไหมดูดเข้าเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถูกแล้วนะครับก็ถือว่า เราพันถูกแล้ว มันพันสลับกันอย่างนี้ก็ถูกแล้วนะครับ พอเรารู้ว่าพันถูกทิศทางแล้วทีนี้ชุดอีกชุด ก็ไม่เหลือไม่ยากนะครับอีกสองชุดก็ไม่ยากแล้วทีนี้ นี่ครับ ตอนแรกขดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นขดเป็นจะเรียกว่าขดหนึ่งหรือว่าขดยูก็ได้ครับ ผมจะเรียกว่าขดหนึ่งก็แล้วกัน ขดหนึ่งแล้วก็ลวดสอดลงไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็พันพันพันไปด้านนี้แล้วทีนี้เราก็อ้อมมาลงทีนี้ ลงฝั่งนี้ปุ๊บ เราก็ทีนี้มันก็จะเป็นกลับทางกันวนกลับทางกันนะครับ พอวนกลับทางอย่างนี้แล้ว อีกสองชุดก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ลงด้านนี้แล้วก็พันด้านนี้เหมือนกันนะครับนะ ก็มาเริ่มต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาลวดก่อน ก็มาต่อกันขดที่สองนะครับ ขดไม่ใช่สิ คู่ที่สองนะครับเขาเรียกคู่บางคนก็เรียกคู่บางคนก็เรียกขานะครับ ก็เอาเป็นว่าอันนี้นะครับเป็น สเตเตอร์ครับเป็นเขาเรียก อะไรขดสเตเตอร์ที่ขดลวดด้านนอกนี้นะครับ ก็จัดพยายามให้มันเท่าๆกันนะครับให้ลวดเท่าๆกัน นี่ก็พันเข้าไปอีกครับ8รอบเหมือนกันนะครับได้1รอบแล้วนะครับเนี่ย1รอบแล้วก็2รอบครับ พันไปด้านนี้นะครับ2รอบ2รอบแล้ว ก็จัดลวดให้ตึงๆนะครับ2รอบนะ รอบที่3แล้วนะครับ รอบที่3พอวนมานี้ก็ครบ3รอบนะครับ ก็ รอบที่4แล้วนะครับรอบที่4รอบที่4ก็4รอบนะครับก็ดึงลวดตึงๆนะครับอ้าว ทำไมลวดไม่มา4รอบแล้วแล้วก็รอบที่5นะครับรอบที่5 5รอบนะครับ รอบที่6ครับ รอบที่6รอบที่6 6รอบนะครับ6รอบ รอบที่7นะครับ รอบที่7ก็7รอบนะครับ7รอบรอบที่8นะครับ รอบที่8รอบที่8แล้ว รอบที่8รอบที่8ก็8รอบนะครับ8รอบไปทีนี้ก็ข้ามลวดครับทีนี้จะข้ามไปด้านโน้นเพื่อเราจะโยงไปอีกขดหนึ่งครับ8รอบแล้วก็โยงมาเลยครับ สอดลวดกลับมาด้านนี้ครับ โยงมาเลย ปั๊บ ตรงนี้ก็ออกตรงนี้ได้เลยครับ ออกตรงนี้ก็ จะมาลง ตรงนี้นะครับ ลงด้านนี้นะครับ ลงไปครับ ลงไปแล้ว หนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วก็ สองรอบครับ สองรอบแล้วก็สามรอบนะครับ สามรอบ สามรอบแล้ว รอบที่สี่แล้วนะครับ รอบที่สี่รอบที่สี่ สี่รอบนะครับ สี่รอบ สี่รอบแล้วก็ รอบที่ห้าครับ รอบที่ห้า ห้ารอบนะครับ รอบที่หกครับ รอบที่หกก็ หกรอบนะครับ รอบที่เจ็ดแล้วนะครับ รอบที่เจ็ดแล้วก็ เจ็ดรอบนะครับรอบที่แปดนะครับ รอบที่แปด ก็ แปดรอบนะครับหลังจากแปดรอบแล้วก็ ข้ามมาฝั่งนี้ครับข้ามลวดมาฝั่งนี้ เพื่อที่จะได้เอามาจำกันกับตัวนี้นะครับ จะเอามาจำกัน ก็ได้ สองชุดนะครับเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ เหลืออีกหนึ่งชุดแล้ว ตัวนี้เป็นชุดที่สามนะครับ ชุดที่สาม ที่จริงมันก็ไม่มีกฎตายตัวนะครับ ว่าเราจะต้องพันไปยังไงขอให้เราพันได้ถูกทางก็พอนะครับ ทีนี้ผมพันมาด้านนี้ก็คือว่าถ้าอยู่ด้านนี้จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็พันไปตาม พันมาด้านนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะพันไปด้านนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้เราพัน สองขดนี้ถูกก็พอ ทางนี้ดูดทางนี้ต้องผลักนะครับทางนี้ผลักทางนี้ต้องดูดนะครับ มันต้องกลับกันอย่างนี้ แค่นี้ก็พอครับ ทีนี้ก็มาต่อขด3นะครับ เราก็ทำเป็นบ่วงอย่างนี้ก็ สอดลงไปครับ สอดลงไปแบบนี้ก็พยายามจัดลวดให้เท่ากันครับ นี่ก็พันไปด้านนี้ครับได้หนึ่งรอบแล้วเนี่ย ได้หนึ่งรอบแล้ว ก็ สองรอบนะครับ สองรอบ รอบที่สามครับ รอบที่สาม ก็สามรอบครับ สามรอบแล้ว รอบที่สี่นะครับรอบที่สี่ ก็สี่รอบนะครับสี่รอบ รอบที่ห้านะครับ รอบที่ห้าแล้วก็ห้ารอบครับ ห้ารอบรอบที่หกครับทีนี้รอบที่หก ก็หกรอบนะครับ หกรอบรอบที่เจ็ดนะครับ ก็เจ็ดรอบนะครับ รอบที่แปดมา รอบที่แปดรอบที่แปด ก็แปดรอบนะครับแปดรอบไปทีนี้ก็ข้ามลวดครับข้ามไปฝั่งโน้น ข้ามมาครับ ข้ามมาฝั่งนี้ <coughs> ครบแปดรอบสมบูรณ์แล้วก็ วนมาด้านนี้ครับเพื่อที่จะข้ามขดครับ แล้วก็พันลวดมา จัดลวดมาลงฝั่งนี้นะครับ ลงฝั่งนี้ก็ลงด้านในครับ ลงด้านในก็จะกลายเป็น พันกลับด้านกันนะครับ หนึ่งรอบครับหนึ่งรอบแล้ว รอบที่สองครับ รอบที่สองสองรอบนะครับ สองรอบ รอบที่3ครับ รอบที่3แล้วนะครับ ก็3รอบนะครับ3รอบรอบที่4นะครับ รอบที่4ก็4รอบนะครับ4รอบ รอบที่5ครับ5รอบนะครับรอบที่6ครับ ไปเร็วหน่อยนะครับรอบที่6 6รอบครับรอบที่7ทีนี้ อันนี้รอบที่7นะครับ รอบที่7ก็7รอบนะครับรอบที่8ทีนี้ นี่รอบที่8ก็8รอบนะครับ8รอบ8รอบแล้วทีนี้เราก็ข้ามขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับสอดลวดข้ามมา ก็จะได้เป็น แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือขด ขาเข้าขดขาเข้าก็ เป็นชุด V U V W หรือว่า1 2 3นะครับ อันนี้ก็1 2 3เหมือนกันแต่ ด้านนี้เราจะมา เอามาขนานกันนะครับ ขนานกันก็คือว่าพันจำใส่กันนะครับ แท็บใส่กัน แท็บใส่กันแบบนี้นะครับ นี่ ก็ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะพามา ขูดลวดและทดสอบครับ ขูดลวดแล้วก็เอาไปทดสอบประกอบลงเครื่องทดสอบนะครับ ก็ไม่ต้องเหลือไว้ยาวมากเท่าไหร่นะครับเอาไว้ แค่นี้ น่าจะพอนะครับแค่นี้น่าจะพอ ว่าเราพันแล้วจะ เอามาพับมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ขูดลวดเลยครับ หลังจากขูดปลายสายเสร็จก็พันเข้ากันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงปักกีตะกั่วเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ไปทดสอบกันเลยนะครับ ก็หลังจากเข้าสายอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็จะทำการทดสอบเลยนะครับ มาได้อย่างนี้นะครับ ก็ประกอบเลยครับก่อนที่เราจะทดสอบเราก็ต้องประกอบก่อนนะครับ ก็จะทดสอบด้วยกล่องควบคุมจักรยานไฟฟ้าตัวนี้นะครับ โดยใช้ บิดคันเร่งเอานะครับทดสอบดูว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า หลังจากที่เราพันมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ สายก็เอาหนีบไปเฉยๆครับ แล้วก็เปิดไฟ 24 โวลต์มาเลยครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะทำงานได้หรือเปล่า เปิดสวิตช์ แล้วก็บิดคันเร่งนะฮะ สาเหตุที่ไม่ได้ก็เพราะว่า พันขดลวดผิดนะครับเข้าใจว่ามันจะเหมือน กับ มอเตอร์ที่มีแม่เหล็ก10ก้อนนะครับตัวนี้มันมีแม่เหล็ก4ก้อนก็เข้าใจสับสนกันครับ เอามาแก้ไขนะครับ จากที่ผม พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็คือว่า <coughs> ลวด พันออกจากนี้ จะต้องให้มันกลับทางนะครับ ลองดูแล้วจากวิดีโอก่อนหน้านี้ ลองดูแล้ว มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ พันนี้แล้วก็ต้องลงมาตรงนี้ก็ นี่ครับ ต้องกลับทางใหม่ครับทีนี้กลับทางการพันลวดใหม่ ต้องไปทางนี้นะครับ ตอนก่อนหน้านี้ผมบอกให้ลงทางนี้แล้วก็อ้อมไปทางนี้อ้อมไปทางนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ไม่ได้ครับต้อง ลงไปทางนี้แล้วก็อ้อมขึ้นมาทางนี้นะครับ แก้ไขใหม่ครับ ก็เป็นการทดลองครับ ลอง เป็นการทดลอง เพื่อหาบทสรุปให้ได้นะครับ เดี๋ยวขอนับลวดนะครับเดี๋ยวจะหลงรอบ ตอนนี้ก็ได้1รอบ2รอบนะครับ2รอบแล้ว2รอบ รอบที่3นะครับ3รอบ รอบที่4 4รอบ รอบที่5รอบที่5 5รอบ รอบที่6 6รอบ รอบที่7 7รอบ รอบที่8นะครับ รอบที่8ก็ รอบที่8รอบที่8ก็8รอบนะครับ8รอบแล้ว ทีนี้ก็สอดลวดขึ้นมาไว้ด้านนี้นี่เหมือนเดิมครับ รอบที่8 รอบแล้วนะ แล้วก็ขดต่อมาครับ รอบที่สอง รอบที่สองนะครับ เราจะมาลง ต่อมาด้านกันครับนี่ครับลงนี้นะครับ ก็ลงตรงข้ามกันนะครับเนี่ยอันนี้คงไม่งงนะ อ้อมมาอย่างนี้ เอามาลงด้านนี้นะครับ ทีนี้มาลงด้านตอนนั้นมันลงด้านขวานะครับตอนนั้นลงด้านขวาลงไปวืบแล้วก็วนขึ้นมาลงวนขึ้นมา ทีนี้ผมจะลงไปอย่างนี้ครับลงไปด้านซ้ายแล้วก็วนขึ้นมาด้านขวาครับ ครับเข้าไป ได้แล้วหนึ่งรอบ8รอบนะครับ ก็หมดลวดพอดีครับก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็สรุปแล้วเราก็ได้พันได้8รอบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ลวดมันสั้นมาจำกัดมา มันก็จะขึ้นมา อย่างนี้ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องนับรอบก็ได้ครับมันก็เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเรากลับด้านการพันแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็ทำการแถบเข้ากัน ทั้ง3ขดนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนตอนแรกนั่นแหละ เพียงแต่การพัน รอบที่2นี้เป็นการพันกับทิศทางการพันกับ รอบแรกนะครับ รอบแรกเราจะเอาลวดลง ทางด้าน ขวามือถ้าเราหัน ทางด้านขาเข้ามาหาตัวเรานะครับ นี้เราก็พันลงด้าน ซ้าย เพื่อที่จะให้มันกลับทิศทางการหมุนกันนะครับ ก็ใส่ท่อหดนะครับตอนนี้จะใส่ท่อหดเข้าไป กันช็อตนะครับ ก็เหมือนเดิมกับอันแรกปกติเลยครับเพียงแต่ว่า เราแกะลวดออกมาพันใหม่เฉยๆ เพื่อให้มอเตอร์หมุนไปได้นะครับการทดลองก็ไม่มีอะไรตายตัวครับคือเราไม่ได้ มีความรู้อะไรมากมายก็พยายาม ถ้ามันไม่ได้เราก็ทดลองแบบใหม่ครับอันนี้ก็จะประกอบแล้วก็ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาทดลองกันใหม่นะครับทีนี้ หลังจากที่ไปพันใหม่มาเรียบร้อย ก็ต่อเข้าตามสีเดิมเลยครับก็ สีเหลืองก็ใส่สีเหลืองนะครับ สีม่วงๆนั้นก็ใส่สีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีเขียวก็ใส่สีแดงครับเป็นเส้นสีแดงขออภัยโทษที ออกจากลูกหมูมาจะเป็นสีแดงครับเอามาใส่สีเขียวนี่ก็คือขด W นะครับ หรือขด3นั่นเองครับ แล้วทีนี้ก็จะทำการทดสอบอีกครั้งนะครับต่อไฟเข้านะครับ มาลองดูว่าจะหมุนหรือเปล่า ในระหว่างวิดีโออาจจะมีเสียงรบกวนสักเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีห้องแลบนะครับ อันนี้เป็นห้องทำงานก็คือรับงานซ่อมนะครับ ซ่อมด้วยแล้วก็ทดลองวิจัยไปด้วยนะครับ หมุนดีนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ ถ้ามันได้จะไม่ร้อนนะครับมอเตอร์จะไม่ค่อยร้อนนะ อันนี้ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะ โอเคครับเรียบร้อย